สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่
Old School ค่ะ เป็นคาเฟ่มินิมอล
ใช่แล้ว Old School 88 นั่นเองนะครับผมทางก็คือมาไม่ยากเลย
มาไม่ยากมีป้ายหน้าซอย
มีป้ายบอกตลอดเลยนะครับผม
ใช่ค่ะ
สำหรับบรรยากาศที่นี่นั้นเป็นเหมือนโรงเรียนเก่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะกำลังฮิตอ่ะเอาง่ายๆคือกำลังฮิตในตอนนี้เออใช่ค่ะเพราะว่า
ใช่ อยู่ในกระแสว่างั้นเถอะใช่ใครไม่รู้จักนี่ถือว่าเอามากเลยจริงๆนะ
ใช่เพราะว่าเออเมื่อกี้หนูอ่านป้ายใช่ไหมก็คือในแต่ละห้องในแต่ละชั้นของเขาอะค่ะก็จะมีเป็นแบบห้องเรียนห้องวาดรูปห้องประชุมเก่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ห้องสมุดนั่นนี่โน่นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นโรงเรียนเลยแหละจริงๆใช่ถ้ามาก็คือแบบว่า
ใช่ก็จะเป็นแบบยิบย่อย ใช่ค่ะ
feel แบบเฮ้ย มัธยมอีกครั้งประถมอีกครั้งอะไรประมาณนี้เลย
ชิวๆใช่ใช่ค่ะ เดี๋ยวหนูพาไปดูค่ะว่าประมาณไหนอะไรยังไงใช่
บรรยากาศเป็นยังไงเนาะแต่ละชั้นแต่ละชั้นมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันแล้วกันเนาะไปเลยจ้ะครับ
ได้ ไปเลยจ้า
ตรงนี้นะครับก็จะเป็น Hotel Room Old School 88 นะครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศนะครับผมก็สามารถมาพักที่นี่ได้นะครับ1คืน1ท่านนะครับราคาอยู่ที่500 บาทนะครับจำนวนสูงสุดเนี่ยในการพักไม่เกิน8คนนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวบรรยากาศข้างในจะน่านอนไหมหรือว่ายังไงตามไปดูครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็ได้มาอยู่ในห้องเรียนแล้วนะครับผม ก็สำหรับใครที่เคยได้บรรยากาศแบบนี้เนาะนั่งตรงไหนกันบ้างคอมเมนต์มาบอกนิดนึงนะครับว่าเป็นเด็กแนวไหนใช่ไหมครับน้องฟ้า
ใช่ค่ะ คือตอนที่หนูเรียนเนี่ยเขา
อ่ะ
จะบอกกันเลยว่าเด็กที่นั่งข้างหน้าเนี่ยคือเด็กเรียน
เด็กเรียนเรียนจริงจริงจัง
ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าแบบใครที่แบบนั่งริมประตูอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นแบบคนที่ชอบเดินทาง
ครับ พเนจรไปเรื่อยเปื่อย
ใช่ส่วนคนที่ไปนั่งข้างๆหน้าต่างตรงนู้นอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นคนที่แบบ
โดดบ้างเข้าบ้างอะไรเงี้ย เป็นไงลมเย็นๆชอบหลับ
สายสลีปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะหลับ
และหลังห้อง
ประจำเด็กดื้อ
เด็กดื้อเนาะ
เด็กดื้อเด็กเกเรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หมูกระ ทะก็ตั้งกันอยู่หลังห้องนั่นแหละ
แอบกินขนมใต้โต๊ะอะไรอย่างเงี้ย่อ่าใช่ก็ทีเนี้ยต้องถามคนที่ดูตอนเนี้ยว่า
ใช
เป็นสายไหนตอนเรียน
อ่ะ นะ
เนาะอย่างหนูเนี่ยตอนเรียนคือนู่นเลยหลับ
ได้ ริมหน้าต่างหลับเนาะ
เน้นหลับ
เพราะว่าลมดีใช่
ตื่นมาหมดคาบใช่ค่ะหลังพี่ตั้มล่ะตอนเด็กๆตอนเรียน
พี่หรอ จริงๆก็บางทีก็ข้างหน้าบ้าง ถ้ามาทัน หรือบางทีก็หลังห้องถึงกลางห้องอะไรเงี้ยแล้วแต่จังหวะว่าเฮ้ยอยู่ขึ้นห้องเร็วหรือเปล่าช้ากว่าเพื่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม อ๋อ อ๋ออ๋อแล้วก็ตอนนั้นว่าอุ้ยคุณครูสอนเป็นไงดุไหมอะไรไหมก็หลบหลีกไปตามสไตล์เนาะ
ถามว่าเรียนเก่งไหม ก็ไม่เก่งแต่ว่าก็จบครับ <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปชมห้องต่อไปกันดีกว่าว่ามีอะไรที่น่าสนใจกับที่นี่บ้างนะครับ
<laughs> โอเคค่ะไปกันเลยจ้ะ I love you
Me and I love you โอเค
yeah
เด็กหญิงฟ้านะครับยังไงแจ้งให้อาจารย์ด้วยนะครับ ทุกคนตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ห้อง
ต้นไม้
ไม่ต้องเบาด้วยอ่ะ
เดี๋ยวคุณครูรู้ว่าเราแอบมา
อ๋อโอเค ในห้องนี้นะครับก็จะมีแคคตัสแล้วก็มีต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์เลยนะครับผมราคาต้นไม้เนี่ยอยากจะบอกว่ามีตั้งแต่หลักร้อยจนถึง
ใช่ค่ะ หลักแสน
หลักแสน จริงๆครับผมอ่ะงั้นเดี๋ยวไปดูกันครับ
ไปดู
นี่โอเค ใช่ปะ
หนูว่าไม่น่าใช่มั้ง
ลองไหมอ่ะ
อ่ะ
เขาให้จับได้ปะเอาไม่ให้ลองเคี้ยวดู ครับเราก็ยังอยู่ที่คาเฟ่เดิมเนาะ Old School 88 นะครับแต่ว่าอันนี้เป็นวิชาศิลปะอ่ะ
ใช่ค่ะพี่ตั้มใช่ค่ะ ห้องศิลปะ
เรามาห้องศิลปะกันครับแล้วมาดูกันสิว่าเราวันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นการเหมือนแบบ DIY ตุ๊กตาน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทาสีหรือว่าสาดสีอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่จินตนาการของเราไปเลย
ครับผม ครับผม ก็จะมีสีส้มๆครับผมแล้วก็สีฟ้าๆนะครับแล้วก็มีสีชมพ
ของหนูเลือกชมพูชมพูกับ
ู
ฟ้าฟ้าอย่างเงี้ยค่ะ
ฟ้าๆเขียวๆนิดนึงนะครับผม
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่ม
ทำกันเลย
การทำกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไง
ได้ค่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าหนูกับพี่ตั้มอ่ะใครจะแบบเกรดสี่
ใครจะเละ เละกว่ากัน
เกรดสี่ศิลปะ
โอเค
ไปเรื่อย go อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเหรอใช่เหรอวะ
ละเลงนะครับผม
ละ เป็นโอซาคุแต่ว่าเป็นห้อง
ใช่มันจะมีเป็นห้องแบบห้องของโรงเรียนใช่ไหมครับ
ศิลปะที่ชื่อห้องละเลงใช่ค่ะ
ซึ่งมันก็มีหลายห้องแหละครับแต่ว่าเหมือนกับเป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งเนาะที่แบบว่าใครมาที่นี่ก็แวะมาสักนิดนึงนะเพื่อเสริมสร้างทักษะนิดนึงอะไรเงี้ยครับผม
แล้วถ้าเกิดเป็นแบบ ห้องห้องอะ
ห้องนี่ก็คือ เห่าอ่ะ เนาะ
แล้วห้องห้องห้องอย่างเงี้ยโอเค
<laughs> ห้องอะไรอย่างนั้นนะ
สามห้องหนูเป็นผู้หญิงสายหวานค่ะหนูก็จะชอบสีฟ้า เอ้ยไม่ใช่หนูเป็นผู้หญิงสายหวานหนูก็ชอบสีชมพูแล้วก็หนูว่าชื่อฟ้าหนูก็เลยเลือกสีฟ้ามาค่ะ
ฟ้าฟ้าเขียวๆ
ใช่ฟ้าฟ้าเขียวเขียวเอางี้ดีกว่า
จิ้มจุ่มก่อน
พี่ตั้มมาใครจะสวยกว่ากันถ้าเกิดว่าแบบ เบนว้าวว้าว อุ้ยค่อยๆลาด้ไม่ทันแล้วจบแล้ว
โอ
อ๋อค่อยๆไล่ไปเรื่อย
ใช่ค่ะมันต้องจับเอียงๆก่อน
อ๋อ
ๆอืมอืมอืม
อะแล้วหูข้างนี้ค่อยมาเททีหลัง
อืมเดี๋ยวตรงนี้มันมี
แต่ด้านเนี้ยด้านแขน
ลงขาวๆอยู่นิดนึงค่ะ โอ้ขอโทษ
มาเต็มเลยอ่ะ กลืน ไม่น่าเลยกระถิวอ๋อแต่หูด้านงาน เราเอง
ก็มีตัวเดียวในโลกพูดเลย
ไม่มีใครกล้าทำแน่นอนไม่มีใครกล้าทำแน่นอน
มีตัวเดียวในโลก เขาเรียกว่าของ Limited Edition
ไม่ซื้อแน่นอน
ฉันไม่ซื้อแน่นอนใช่
ฉันไม่ซื้อแน่นอนจริงๆ
ฉันไม่ควรทำแบบนี้
ตัวต่อไปเป็นคิวของผมเองนะครับผม สีที่ผมเลือกมานะครับนั่นก็คือหนึ่งสีฟ้าครับผมนี่แล้วก็สีส้มครับผมทำไมถึงเลือกสีนี้
ทำไมถึงเลือกสีนี้ใช่หนูมาจะถามเลยเพราะ
มันเป็นสีแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะบุรีอีซูซุเซลนั่นเอง
ชิงดี
ใช่นะ เดี๋ยวผสมแล้วจะเป็นยังไง มาดูกันครับว่าจะน่ารักหรือน่าชังครับผม
ไม่แต่ว่าสีสวยอยู่นะพี่ตั้ม
ทำ
นัวนัว
สำหรับใครที่เห็นแล้วอยากกินเนาะ
ยั่วยั่วจ้า
หิวเลยใช่ไหม หิวไหมหิวไหม
ยั่วยั่วจ้า
สีนี้หิวไหม ทั่วไหมครับทั่วไหมครับทั่วไหมเอ่ย
เหลือตรงนี้อันหนึ่งจ้ะ เออ
แฮะ
จบจบ
เฮ้ยคุณผู้ชม มันน่ารักมากแห้งดีกว่าครับว่าของใครมันจะน่ารักกว่ากันนะครับผม เราก็อยู่กับครูแจ็คนะครับผม
ครูแจ็ค
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะครูแจ็คนะคะก็จะเป็นคนสอนศิลปะที่นี่เดี๋ยวจะให้ครูแจ็คนะคะฝากว่าที่เนี่ยค่ะมีกิจกรรมอะไรบ้างที่แบบเวิร์กช็อปได้
นอกจากมาดื่มกาแฟแล้วมีอะไรให้ทำบ้างเนาะครับผม
ใช่ค่ะโอเค
ครับก็สวัสดีนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าห้อง Liberty Room
ครับผม
Liberty Room จะทำ กิจกรรมเนี่ยการสอนศิลปะทำงานศิลปะเวิร์กช็อป
อื ม
แทบจะทุกแขนงของศิลปะเลย
ครับผม
นะครับ แล้วก็ตอนนี้มีละเลง
ครับ
ละเลงก็จะเป็น เวิร์กช็อปที่พี่ๆเนี่ยเข้ามาร่วมทำกับ Liberty ด้วย
ครับผม
ตอนนี้เราก็จะมีลาดหมี มี canvas painting paint กระเป๋า
อืม ครับผม
paint แก้วโอ้หลากหลายเลยครับ
เยอะเลยครอบคลุมเลยนะครับ
ใช่ครับ ทีนี้เนี่ยเรื่องค่าครับเวลาเรารับสอนเด็กๆเนี่ยเด็กๆเรียน1ครั้งเนี่ยชั่วโมงครึ่ง
ครับ
เราก็จะคิด500 บาท
อ
หรือืถ้าเป็นลูกค้าร้านกาแฟที่มาปั้นมาทำกิจกรรมเนี่ยแล้วก็มี300ถึง500
ม ครับ
บาท
อ
ครับผมื
ม
ส่วนหมีของเราเนี่ยหมีเราเนี่ยจะมี4ไซส์ด้วยกัน
ครับผม
มีตั้งแต่ไซส์ S
ครับ
M L แล้วก็ XL นะครับไซส์ S ก็เป็นไซส์พวงกุญแจพวงกุญแจเราจะเริ่มต้นที่222
อืม
บาท
222 บาทครับผม
ครับ M ก็จะ444บาท
ครับ
L 888 แล้วก็จบที่ XL XL จะเป็น 2,888ใหญ่สุดแต่ว่าถ้าลูกค้าเลือกไซส์ใหญ่สุดเนี่ยเราจะแถมไซส์
ก็คือเป็นไซส์ที่ใหญ่สุดนั่นเองใช่ไหมครับ
M ไปด้วย
อ้าว
ก็จะได้2ตัวเลย
ครับผม
ใช่ครับก็ประมาณนี้ครับกิจกรรมที่นี่นะครับ
อืมโอเค
10 โมงถึง5 โมงเย็นครับ
ได้เลยครับผม
แล้วเนี่ยก็จะมาผ่าน
ครับ
OLD School 88 search ใน Facebook ได้เลย
ใช่ครับผม เจอเลยนะครับผม
เจอ location เลยแล้วก็ละเลง
ครับผม
ละเลงก็ search Facebook ได้เลย
ครับผม
แต่ว่าเวลา search เนี่ย LA แล้วก็ขีดนิดนึงเหมือนคำอ่าน
อ๋อ โอเค
แล้วก็ LENG ละเลงครับผม
ได้เลยครับผมครับ
ฝากติดตามด้วยครับ
ได้ยังไงก็ขอบคุณครูแจ็คมากนะครับ
ครับ
โอเคค่ะ
ที่มาให้ข้อมูลครับผมขอบคุณครับครับผม
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสถานที่สวยๆ ชิคๆแบบนี้นะครับกับ Old School 88 นะครับซึ่งตั้งอยู่ที่
ซอยบ้านหินเพิง3ค่ะมาง่ายมากค่ะเส้นสุขุมวิทนะคะ
ตรงมาเลย
เลยปั๊มปตท.ไปนิดนึงค่ะ
ครับสังเกตซ้ายมือ
มองซ้ายมือไว้หน้าซอยเนี่ยจะมีโลโก้ร้านบอกชัดเจนหาไม่ยากค่ะ
ครับผม ครับผม
ร้านเปิดทุกวันนะคะ10 โมงถึง 5 โมงแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะปิด6
จนถึง 5 โมงเย็นนะครับ
โมง
อย่ามาหลัง6 โมงนะครับเพราะว่าร้านปิดแล้วจ้าครับผมแล้วก็
ปิดจ้า ดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูดวงด้วยเพราะว่าเขาบอกว่าร้านนี้แบบ
จริงไหมเนี่ย
อย่างนี้เลย
เด็ดสุดใช่ไหม
ไป
ชอบดูดวงด้วยไง
ไปจ้ะตำ
แต่ตอนนี้คือหิวด้วย
ไป
ไปเลยไหม
โอเค
โอเคครับเจอกันครับผม น้องฟ้าครับวันนี้อากาศร้อนมากๆแต่รถที่เรานำมาวันนี้เดี๋ยว
จ้ะพี่
New MU-X อะ
ค่ะ
ตากแดดด้วย แต่พี่อยากแบบว่า
อือฮึ
เฮ้ยถ้าไปถึงรถแล้วแบบเย็นเลยอะได้ปะเรามีระบบตรงนี้ไหม
พี่ตามหนูไม่อยากจะบอกว่า MU-X รุ่น
อ่ะ
Ultimate ของเราอะสามารถสตาร์ทรถเพื่อ
ครับ
warm แอร์ในเครื่องยนต์ได้ใช่เรานั่งกินข้าวอยู่หรือทำอะไรอยู่อะถ้าเรารู้สึกว่าขึ้นรถไปเนี่ยมันจะร้อนมากๆเราสตาร์ทรถแล้วระบบเขาจะทำงานของเขาเองเลยอัตโนมัติ
จริงปะเนี่ย เฮ้ย ใช่ อืม
ปลอดภัยหายห่วงด้วยเพราะว่ามีระบบ safety ในการแบบเปิดรถแล้วเครื่องดับ
ปลอดภัยนะ ใช่ ไม่ใช่ว่าพี่เปิดแอร์ไว้แต่พี่ยังไม่ถึงรถมีคนมาเปิดรถเราอย่างนี้
ไม่เลยค่ะถ้าเราเปิดแอร์ไว้ใช่ไหมแล้วเราเดินไปที่รถเนี่ย
ครับ อืม
เราไปเปิดรถปุ๊บรถจะดับ
ดับเลยใช่ไหม
มันเป็นระบบ safety ของเรากันขโมยแต่ว่าตอนที่เราจะลงจากรถเนี่ยค่ะ
อืม อื ม ครับ
เราต้องไม่ปิดแอร์นะหมายถึงว่าเรารู้แล้วล่ะโอเคจะไปกินข้าวร้านนี้เราจะ
อืม อืม
warm แอร์ไว้
ครับ
ดับเครื่องเลย
อืม
พอเรากินข้าวใกล้เสร็จปุ๊บกดสตาร์ทแอร์จะทำงานของเขาเองเลยอัตโนมัติ
อืม อัจฉริยะมากๆนะครับ
ใช่ค่ะ The New MU-X
New X นะครับผม
Ultimate ง่ายนะคะก็คือเราต้องกดล็อกรถก่อนอย่างแรกปุ๊บพอกดล็อกแล้วกดที่ปุ่มนี้ค่ะกดค้างไว้ ระบบเขาก็จะทำงานเครื่องก็จะสตาร์ทติดเองโดยอัตโนมัติเลย แค่นี้เองวิธีการใช้งานง่ายๆค่ะ
แทมตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่
ร้าน 8 XV Baby ค่ะ
นั่นเองนะครับซึ่งอยู่ตรงถนน
ทางออก
ทางออกบางแสนซึ่ง
บางแสนร้านนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่ตั้ม
ก็จริงๆขายอาหารเหนือแบบร่วมสมัยอะไรแบบนี้
ข้าว ซอยอะไรอย่างนี้มีหมด
ใช่อาหารเหนือมีทุกอย่างเลยนะครับผมแล้วก็รวมถึงมีค็อกเทลและที่สำคัญนะครับกิมมิคของร้านนี้นะครับสั่งค็อกเทล1แก้วนะครับสามารถดูดวงฟรีเลยนะครับผม
อุ้ย
สนใจป่ะ ฟังแล้วน่าสนใจไหมสายดูดวงสายมูไม่ควรพลาดนะครับผมอ่ะบรรยากาศและรสชาติของอาหารที่นี่จะเป็นยังไงและดวงของเราสองคนจะเป็นยังไงจะปังหรือจะ
สายดูดวงใช่ใช่ใช่ จะเป็นยังไง
อ่ะยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับผมตามเข้าไปเลยครับ
<laughs> โอเคค่ะมาดูเลยค่ะ
ก็มาแล้วนะสำหรับเครื่องดื่มม็อกเทลของเรานั่นเองนะครับคุณฟ้า
ใช่ค่ะเป็น welcome drink
Welcome Drink ง่ายๆสำหรับกิมมิคที่นี่นะครับก็แนะนำตัวแรกก่อนเนาะก็จะเป็น Red Berry นะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Jelly Rose นั่นเองนะครับผม
อันนี้คือขีพัมค่ะ
อันนี้จะเป็นพลัมเดียวนะครับก็คือหวานน้อยเป็นแบบแก้ว small นิดหนึ่งนะครับ
No L
No alcohol นะฮะสามารถสั่งทานได้สำหรับกิมมิคที่นี่นั่นก็คืออย่างที่บอกในช่วงแรกเนาะว่าสั่งม็อกเทล1แก้วเนี่ยสามารถดูดวงฟรีได้เลยนะครับผม
อืม ใช่เป้าหมายหลักดูดวง
ใช่เราสายมูเนาะเรา
อันนี้แบบลอง
ลองเราไม่พลาดอยู่แล้วอ่ะงั้นเดี๋ยวเราชิมกันสักหน่อย
ชนแก้วจ้า
Cheers รสชาติแบบว่าสดชื่นมากๆเลยอ่ะ
เป็นไง กินแล้วแบบ
เข้มข้น
ซ่าไหม
ซ่าถึงใจนะอยากลองต้องมาลองนะครับผม
หมูเนี่ยกินเข้าไปเลยนะอย่างแรกก็จะเหมือนจะได้กลิ่นเป็นแบบ
Rose คือกุหลาบใช่ป่ะที่เป็น
ใช่ค่ะ ใช่
flower กุหลาบนั่นเองนะครับผม
ใช่ค่ะ
สำหรับของตั้มเองก็แบบ feel แบบ fruit หน่อยอ่ะเป็นสตรอเบอรี่เป็นเบอร์รี่กลิ่นผลไม้อะไรอย่างเงี้ยครับอร่อยครับ
เขามีให้เลือกเยอะอยู่เนาะแต่ว่าเราเลือกแบบอันเนี้ยเขาแนะนำเรามาเนาะ
ใช่ใช่มีหลายรายการแต่ว่าอันเนี้ยคือเป็นเหมือนคล้ายๆ signature ว่าแบบขายดีสุดอะไรอย่างเงี้ยครับผมอาหารชุดแรกของเราก็มาแล้วนั่นก็คือ
กุ้งแช่
มาจากประเทศจีน
เพราะว่า
กุ้งแช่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 
กุ้งแช่กุ้งแช่ กุ้งแช่กุ้งแช่
กุ้งแช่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 อ่ะอาหารจานโปรดของผมก็มาแล้วนั่นก็คือไส้อั่วแล้วก็แคบหมูนั่นเองนะครับผมมีข้าวเหนียวด้วยนะครับ งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตลองชิมนิดนึงนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง ฟ้าอ่อนจริงอยากให้ลอง
เป็นไงบ้างพี่
อร่อย จริงๆนึกถึงน่านเลยอ่ะ
ทำไมพี่
นึกถึงแบบ อาหารเหนือจริงๆ
อืมมันนัวมากเลยใช่ไหม
ใช่เอาเท่าไหร่ไหม
ไม่เป็นไรแต่ว่าเดี๋ยวหนูว่าจะชิม
แคบหมูว่า
แคบหมูให้ว่า
กรอบกรอบไหม
กรอบขนาดไหนขออนุญาตใช้มือนะคะ
เอาเลยครับผม อือหือ อือหือ
อ๋อ อ๋อฟันจะแตก
ฟันปลอมไม่หลุดเนาะ
มันกรอบ ไม่หลุดมันแต่มันกรอบมาก
ไม่หลุดไม่หลุดโอเคดีดี
แล้วก็แบบมีรสชาติด้วย
นะเข้มข้นใช่ป่ะกินเปล่าๆคืออร่อย
อร่อยด้วย อืม
กับข้าวสวยก็อร่อยข้าวเหนียวก็ได้
ตอนหนูกินเนี่ย หนูนึกถึงตอนหนูเป็นเด็กเลยนะตอนที่ฟันน้ำนมหักอ่ะเพราะมันกรอบ
ข้าวน้ำหมักอ้าวเหรอ
มันกรอบจนฟันน้ำนมหัก
คือเคี้ยวปุ๊บ
หนูแบบ ไม่เคย
อะไร
นึกถึงความรู้สึกนี้มานานมากแล้ว
ใช่ไหม ได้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 
อร่อยจริงๆมาลองเลยทุกคน
ได้ได้ เดี๋ยวประกอบแค่ไหน
อืม งงมากเขาทำยังไงอะกรอบขนาดเนี้ย
อาหารจานต่อไปนะครับนั่นก็คือน้ำพริกหนุ่มนั่นเองนะครับผมอันนี้หนุ่มแค่ไหนอะน้องฟ้า25 26 18 19วัยเกณฑ์ทหาร
18 19กำลังเกณฑ์อาหาร
กรุบกรุบเนาะกรุบจริงไหม ขออนุญาตทานคู่กับ อะไรนะแคบหมูใช่ป่ะ
แคบหมู
อืม จริงๆบอกเลยว่า นึกถึงบรรยากาศทางเหนือจริงๆอาหารแบบรสชาติแบบนี้ ไม่ต้องไปไกลครับไม่ต้องไปถึงเหนือ
ไปที่ไหน
ชลบุรีก็มี
อืม
นะ อร่อยครับอร่อยอร่อยจริงๆอ่ะ
มาค่ะของหนู เป็นเนื้อวากิวนะคะเป็นเนื้อนำเข้าเป็น A3 เดี๋ยวมาชิมกันชิมแบบสดๆไม่ใส่น้ำจิ้มไม่จิ้มซอสเลยนะคะ เป็นชิ้นนี้แล้วกันเนื้อเขาเนี่ยสังเกตได้เลยว่าจะไม่ค่อยมีมันแทรกอุ้ยชิ้นนี้ใหญ่ไปอ่ะ
เป็นยังไงครับคุณฟ้า
พี่ตั้ม
รสชาติ
หนูว่าวัวตัวเนี้ย
ยังไงยังไงยังไง
ถูกเลี้ยงโดยผู้หญิงอายุ40
อืม
ที่เพิ่งบวชเสร็จ
บทเสร็จบทแม่ชี
ตอนเช้าเนี่ยเขา ได้เปิดเพลงแจ๊ส
นะพาวัวไปจูงในทุ่ง
ในทุ่งวัวตัวนี้คือไม่ได้กินหญ้า
อ่ะกิน
เพราะว่าวัวตัวนี้อยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ก็คือจะกินดอกลาเวนเดอร์
อ่ะ
ตอนเย็นๆเนี่ยให้คนมานวดวัวเพราะว่าเนื้อมันนิ่มมาก
ธัญพืช อืม นะ
มันแบบละลายเข้าไปในปากหนูแบบ รู้เลยว่าวัวตัวนี้ผ่านการเลี้ยงมาที่ดีดีแบบดี จริงๆ
สุดยอดเนาะต้องมาลอง
เต็ม 10
ต้องมาลองต้องมาลอง
ให้ 100
เป็นไงครับสำหรับวันนี้
อิ่มมากอิ่มมากๆเลยค่ะ
จุใจปะ จุใจ
อร่อยทุกอย่างอิ่มด้วย
อืม
แล้วเมื่อกี้ดูดวงมาเมื่อกี้เป็นไงพี่ไปดูมาแล้วใช่ไหมของพี่เป็นไง
ถาม ใช่ครับดูมาเรียบร้อยแล้วก็ถามว่าตรงไหมก็ ตรงนะแต่ก็คืออันนี้มันอยู่แล้วแต่วิจารณญาณแต่ละบุคคลเนาะว่า
อืม
เวลาที่เราเปิดไพ่มาแต่ละคนอะไม่เหมือนกันมีความแตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็อันนี้อยากให้มาลองเองดีกว่าว่าเฮ้ยแม่นจริงเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยต้องลองแล้วอย่างของฟ้าเป็นไงบ้างอะ
อื ม ของหนูถามว่าแม่นไหมเหรอแม่นแม่นในบางเรื่องส่วนบางเรื่องก็ไม่ถึงกับแม่นมากแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าไม่ใช่เลย
อืม อ่ะ อืมประมาณ 80-90% ประมาณนี้
ประมาณ 90%
เออประมาณนี้รสชาติอาหารที่นี่ก็ถือว่าโอเคอย่างที่เราบอกไปในช่วงต้นเนาะอย่างอาหารเหนืออะไรเงี้ยหากใครคิดถึงรสชาติอาหารเหนือประมาณแบบเนี้ยหากินไม่ค่อยได้ในชลบุรีก็ขอแนะนำที่ร้านนี้แหละเนาะชื่อร้านว่าอะไรนะ
บอกไปข้างต้น ร้านนี้เนาะ ร้าน 8XB Baby ค่ะ
ซึ่งจะอยู่เส้นขาออกบางแสน
เส้นขาออกบางแสน
นะหาไม่ยากหรอกจริงแล้วถ้าสังเกตป้ายดีๆก็เห็นนะครับผม
ใช่ค่ะ โอเคประมาณนี้ก็วันนี้เรา
ต้องขอขอบคุณ
ขอบคุณ ผู้สนับสนุนแล้วกันเนาะก็คือบริษัท
ชลบุรีอีซูซุเซลครับผมที่ให้เราเอารถ
ชลบุรีอีซูซุเซลส์ ค่ะ
The New Mu X มาเนาะ
UX
เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเราจะไปที่ไหน
ที่ไหน
และแขกรับเชิญของเราจะเป็นใครยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยกันนะครับกับช่อง YouTube ของเราเนาะชลบุรีอีซูซุเซลส์นะครับผมแล้วก็ฝากเพจชลบุรีอีซูซุเซลส์ไว้ด้วยนะครับแล้วก็อีกช่องหนึ่งก็คือช่อง TikTok นั่นเองนะครับอย่าลืมฝากเข้าไปดูเข้าไปติดตามด้วยละกันนะครับผมว่ามีกิจกรรมอะไรดีๆน่าสนใจเราจะไปแบบเฮ้ยออกทริปที่ไหนหรือว่ามีกิจกรรมอะไรไปหาลูกค้าอะไรเงี้ยก็ฝากติดตามไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ
ถ้าอยากให้หนูมาอีกนะคะ
อ่ะ
ก็กดไลค์ค่ะ
เอาเท่าไหร่ดีอ่ะ
เอา
สัก 20,000
2,000
20,000ไลค์2ไลค์
2,000 ก่อน
หนูขอ 200ก็พอครับพี่
ประมาณให้มาถึง 200วันค่ะแล้วหนูจะมาอีก
อ่ะ ได้ อ่ะมาไงงั้นวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องฟ้ามากๆเนาะที่พาพี่มาเที่ยวมาชิมบรรยากาศในบางแสนนะโอเคงั้นเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเราเจอกันอีกถ้ามีโอกาสนะเดี๋ยวเราชวนมาอีกเนาะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณพี่ตั้ม ด้วยเหมือนกัน ได้ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
วันนี้เราไปก่อนดีกว่านะสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ